Easy English Words Lesson forty-seven นอกจากคำว่า wrong ยังมีคำยากๆที่แปลว่าผิดอีกค่ะ คำต่อไปนะคะ erroneous erroneous E R R O N E O U S erroneous นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ His economic predictions are based on some erroneous assumptions. His economic predictions are based on some erroneous assumptions. ค่ะมาแกะกันนะคะ His ก็คือของเขา economic นะคะก็คือเศรษฐกิจนะคะ E C O N O M I C economic ต่อไป predictions แปลว่าการทำนายหรือการคาดเดาค่ะ P R E D I C T I O N prediction อันนี้ต้องมี S นะคะ เพราะว่าการทำนายของเขาหลายอันค่ะ Are based on อันนี้นะคะก็คือเป็น passive voice ค่ะอ่า based on B A S E D based O N on based on นะคะ แปลว่าขึ้นอยู่กับหรือว่าอยู่บนค่ะ แล้วก็ erroneous นะคะก็คือ wrong หรือผิดนะคะ assumption A S S U M P T I O N assumption แปลว่าการสันนิษฐานค่ะ ถ้าแปลโดยรวมนะคะก็คือ การคาดการณ์ทางเศรษฐกิจของเขานะคะ อยู่บนสมมติฐานที่ผิดพลาดบางอย่างค่ะ อย่าลืมนะคะเวลาแปลเนี่ยถ้าเราเปิดดิกแล้วจดคำศัพท์คำนั้น แล้วแปลเป๊ะๆไม่หมุนคำหรือว่าหมุนประโยคเนี่ย มันจะออกมาเป็นประโยคที่แปลกๆนิดนึงค่ะ ลองหมุนคำดูนะคะ ค่ะ เราลองทำประโยคง่ายๆให้เป็นประโยคยากๆนะคะ ตัวอย่างนะคะ I thought my answer was right, but it was wrong. I thought my answer was right, but it was wrong. อ่าถ้าเกิดเป็นแบบยากเนี่ยก็คือ I thought my answer was correct, but it was erroneous. I thought my answer was correct, but it was erroneous. ก็คือฉันคิดว่าคำตอบของฉันเนี่ยถูก แต่ว่ามันผิดค่ะ คำต่อไปนะคะ improper improper ตัวอย่างประโยคนะคะ The doctor gave him an improper diagnosis. The doctor gave him an improper diagnosis. อ่ามาแกะกันนะคะ The doctor ก็คือคุณหมอ gave มาจาก give นะครับ เป็นช่องสองอ่าแปลว่าให้ him ก็คือเขาผู้ชายนะคะ an improper ก็คือผิด diagnosis คำนี้นะคะ D I A G N O S I S diagnosis แปลว่าการวินิจฉัยโรคค่ะ ก็คือคุณหมอเนี่ยให้การวินิจฉัยโรคที่ผิดแก่เขาค่ะ อีกประโยคนะคะ They claim that they have many evidences of improper police conduct. They claim that they have many evidences of improper police conduct. อ่าเรามาแกะกันนะคะ claim C L A I M claim ก็คือข้อเรียกร้อง อ้างว่า กล่าวว่าค่ะ evidence E V I D E N C E evidence หลักฐานในที่นี้มี s เพราะว่ามีหลักฐานหลายชิ้นนะคะ conduct C O N D U C T conduct ความประพฤติค่ะ แปลแบบรวมก็คือพวกเขาอ้างว่ามีหลักฐานความประพฤติที่ไม่เหมาะสมของตำรวจมากมายค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ unsuitable unsuitable U N S U I T A B L E unsuitable ก็คือ wrong เหมือนกันค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ This film contains materials which are unsuitable for minors. This film contains materials which are unsuitable for minors. อ่ามาแกะกันนะคะ This film ก็คือหนังเรื่องนี้ contain C O N T A I N contain ก็คือบรรจุนะคะ มี s ก็คือเป็น present simple tense ค่ะ material M A T E R I A L S materials นะคะ แปลว่าวัสดุ หรือว่าในที่นี้แปลว่าเนื้อหา which นะคะ แปลว่าซึ่ง are unsuitable ก็คือไม่เหมาะสมหรือว่าผิดนะคะ for สำหรับ minors M I N O R S minors แปลว่าผู้เยาว์หรือว่าเยาวชนค่ะ แปลแบบรวมก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้เยาว์หรือว่าเยาวชนค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ The test is used to filter out candidates who may be unsuitable. The test is used to filter out candidates who may be unsuitable. มาแกะกันนะคะ The test ก็คือการทดสอบนี้นะคะ is used to ก็คือใช้ filter out F I L T E R เว้นนะคะ O U T filter out แปลว่าคัดกรองออกค่ะ candidates C A N D I D A T E S candidates นะคะ ผู้สมัคร ส่วนใหญ่จะมีผู้สมัครหลายคน เราก็เลยเติม s ค่ะ ต่อไป who ก็คือผู้ซึ่งนะคะ maybe อาจจะ unsuitable ก็คือไม่เหมาะสมหรือว่าผิดค่ะ แปลแบบรวมก็คือ การทดสอบนี้ใช้เพื่อคัดกรองผู้สมัครที่อาจจะไม่เหมาะสมออกไปค่ะ ระหว่างที่เราต้องช่วยชาติอยู่บ้านนะคะ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นค่ะ มาเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเพิ่มความรู้กันดีกว่าค่ะ Practice practice and practice ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน ครูเอาใจช่วยค่ะ